เฮ้ยไม่ได้ยิงไงบ้า เอาโดนด้วยเหรอ บ้านะ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับผม คำเตือน คลิปนี้อาจมีเนื้อหาคำหยาบคาย อย่างเช่นคำว่าเหี้ย เหมาะสำหรับเด็กอายุ 13 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำเฮ้ย โอเคครับก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เข้ามาดูเกมนี้นะครับผม <laughs> วันนี้นะครับอยู่กับเกม Grounded เป็น part ที่ 13 กันแล้วนะครับผม ซึ่งใน part นี้นะครับผมไปดูในคลิปของชาวต่างชาติมานะครับ เราเนี่ยจะมาทำกับดักผึ้งกันนะครับ ซึ่ง มันทำได้จริงเว้ย แล้วก็คือแบบเราจะสามารถเก็บพวก เขาเรียกว่าเหล็กในผึ้งหรือว่าหัวผึ้งต่างๆนะครับ จะไปทำเป็นทางด้านของ หอก spear อะไรพวกนี้ก่อนอื่นเนี่ยผมจะคิดว่าจะไปสร้างนะครับโครงสร้างข้างบนตรงนี้นะครับ เห็นไหมผมทำบันไดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะทำแบบกับดักอยู่ข้างบนนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขอเวลา ต่อบันไดอันนี้ก่อนนะครับผม อย่างนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยอย่างนี้อ่ะแล้วก็เอามาอีกหนึ่งอันนะครับมาสร้างบันไดอีกตรงนี้อีกหนึ่งอัน แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องสร้าง เขาเรียกว่าอะไรอะ ฟอร์นะครับ สำหรับแก๊สฟลอร์ไว้ตรงนี้อีกหนึ่งอันเพื่อ เราเนี่ยจะสามารถ กดตก เดี๋ยวเราไปขนหญ้ามาเติมบันไดก่อนดีกว่านะครับ มันอาจจะสร้างง่ายขึ้นกว่านี้ก็ได้ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างบันไดขึ้นนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปของผมนะครับ ผมก็จะเริ่มสร้างโครงสร้างเกี่ยวกับกับดักและ ก็จะตั้งประมาณตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยววางไม้ไว้ตรงนี้ก่อน จะได้แบบไม่ต้องลงไปหลายรอบนะครับผม โอเคครับสำหรับกับดักของผมผมคิดว่ามันควรจะเริ่มจากกำแพงไม้นะครับผมซึ่ง ทำให้ ผึ้งเนี่ยมันน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันน่าจะทำลายกำแพงเราได้ยากขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ หลังคานะครับผมก็จะเลือกเป็นหลังคาไม้ด้วยเช่นกันนะครับผม รู้สึกว่าเรายังไม่ได้อัพมาเหรอ ไม่นะ ยังไม่ได้อัพมาเหรอ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราใช้เป็น แก๊สฟอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับ ผึ้งมันก็จะบินอยู่ประมาณนี้นะ เนี่ยประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำเป็น2เขาเรียก2ล็อกแล้วกันนะครับผมแล้วก็ตามด้วย กำแพงไม้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เลยนะครับ ประมาณตรงนี้ อ่ะเวลาผมก็จะล่อผึ้งมาประมาณตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ จะวางทางด้านของ spiky trap แล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมก็จะทำการวางแบบนี้นะครับผมแล้วก็เติมไม้อย่างละ3อันใช่ปะ ไม้ตรงนี้มีอยู่2อันแล้วผมก็ตัดไปตรงนู้นด้วยนะ เดี๋ยวเติมกัน ปั๊บ แล้วก็ใช้หนามทั้งหมด3อันแล้วก็ยางไม้1อันนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปเอาจากบ้านด้วยนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการวิ่งมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาของครับแล้วก็วิ่งกลับไปเติมที่กับดักที่ผมวางไว้นะถ้าจำไม่ผิดมันต้องใช้ยางไม้ หนามนะครับแล้วก็ไฟเบอร์นะครับผมซึ่งไฟเบอร์ผมก็กำลังปั่นอยู่นะตรงนี้เลยผมก็เอาใบไม้เนี่ย เข้าไปปั่นในเครื่องนะครับเดี๋ยวมันก็จะออกมาเป็นไฟเบอร์ ผมน่าจะมีติดตัวไว้บ้างนะครับนี่ผมเคยปั่นไว้แล้วนะครับผม โอเคแค่นี้เราก็น่าจะครบแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปสร้างกับดักของเราต่อเลยนะครับผมไปเลย โอเคครับผมคิดว่าหนามที่บ้านผมมีน่าจะไม่พอนะครับผมก็เลยต้องมาฟาร์มหนามนะครับเพื่อที่จะไปทำกับดักแล้วก็ลูกธนูสำหรับ ยิงเรียกตัวผึ้งนะครับผมเดี๋ยวผมขอฟาร์มหนามแป๊บนึงนะครับ ก็หนามก็จะเป็นต้นแบบนี้นะครับแต่ว่าแต่ก่อนนี้เราสามารถเอามีดฟันแล้วมันก็จะได้หนามใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้นะเราแบบ เราต้องมานั่งแบบ เด็ดทีละอันทีละอันนะครับผมมันเป็นอะไรที่ลำบากมากนะครับสมัยเนี้ยไม่เหมือนสมัยก่อนนะฮะ ต้นหนามมันก็อัปเดตนะ แต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้นะเป็นต้นเล็กๆสั้นๆหรอก แล้วเราก็กลับมาครับลูกธนูที่บ้านนะครับผมจะไปสัก50อันน่าจะพอนะครับเพื่อการยิงพลาดอย่างนี้ด้วยนะครับ <laughs> อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับการพลาดเลยพวกนี้แล้วก็ธนูเราอยู่กล่องไหนนะเดี๋ยวหาธนูแป๊บหนึ่ง ธนู โอเคธนูอยู่นี่นะครับผม แล้วก็เอาของพวกนี้ไปเก็บด้วยเพราะว่ามันรกตัวเหลือเกิน เอาไว้ก่อน อันนี้ไว้ก่อน อันนี้ต้องไม่ใส่ไว้ข้างล่างแล้วกันเพราะว่าจะได้เอาไว้ทำสมูทตี้นะครับผมสมูทตี้ก็ มีประโยชน์นะเดี๋ยวนี้มันต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับ มันใส่ได้ทีละอันนี่ว่าไปเก็บไว้บนบ้านอ่ะดีนะเก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน ใกล้ๆนะครับผม โอเค ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอาของมาถึงณที่กับดักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะครับว่า ผึ้งพวกนี้นะครับมันจะสามารถ ทนทานต่อกับดักของเราได้หรือเปล่าเอาธนูมาอย่างนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองยิงเรียกสักหนึ่งตัวนะกันนะครับ ไม่เห็นวะโอเค ผมจะลองดูนะครับมาเลยมาเลยมาเลยน้องผึ้งจ๋า ตรงนี้เลย ตรงนี้ดิ เข้ามาตรงนี้ เอ้ยไม่โอ้โห หรือว่าเราต้องทำ2ชั้นวะเพื่อความปลอดภัยนะครับ งั้นกูตายแน่ พัง โอเค <laughs> บทเรียนนี้สอนให้เรารู้ว่าเราต้องทำ2ชั้นแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำขึ้นไป2ชั้นแล้วกันนะครับผม โอเคครับ และชิ้นส่วนสุดท้ายก็มาถึง กับดักผึ้งของเราจะประสบความสำเร็จไหมนะ ผมคิดว่าน่าจะประสบความสำเร็จแล้วอยู่แล้วล่ะนะ โอเค เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนเกราะก่อนเลยนะครับ เพื่อ ความป้องกันนะครับ เพื่อความไม่ประมาท เดี๋ยวเราจะทำการยิงล่อผึ้งแล้วนะครับผม อ๋อ เราต้องอยู่ประมาณตรงนี้นะครับผม แล้วก็ นั่งลง ยิง ไม่ถึง ยิง โอเค โดนแล้วนะหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะมาดูผลกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง มาแล้วครับ ได้นะครับ ตอนนี้มันก็ กับดักของผมก็ทำงานแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าผึ้งมันจะตายอีกนานไหมเนี่ย ก็เราไม่ต้องเอาตัวเราไปเสี่ยง damage นะครับผม <laughs> ตายสิหนู โอเค ตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพกันเลยนะครับว่า โอ้ย เกือบพังเนี่ย แต่โชคดีนะครับ เราเอาไอ้ที่ซ่อมมาด้วยขันก่อนนะครับผม ขันไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ขัน ทิ้งไปก่อน ฟางทิ้งไป ขันครับ ซ่อมครับ เสร็จแล้วเราก็ยิงล่อใหม่แล้วกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งมีทั้งรังไม่ต้องกลัวหมดนะครับผม อ๋อ โดนไหมเนี่ย โอ้ปะโถ โดนละ ปึ๊บ โอ้ บินหนีเฉยเลย ไม่ถึง ประมาณนี้ ไม่ต้องตกใจนะ ทำไมผมเอาลูกดอกมาเยอะ <laughs> เพราะการนี้โดยเฉพาะนะครับผมมันยิงยากอยู่ เฮ้ย ติดบ้านเรา เถิบไปหน่อยละกันนะครับ โดนแล้วนะครับ ยิงอีกตัวไปโดนอีกตัว <laughs> โอเค บินมาเลยไอ้หนู ติด นี่กับดักผึ้งของเราก็ทำงานนะครับผม ก็เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทำไงล่ะ เอาทำไมมันไม่ตึกๆวะ เอา ทำไมไม่ติดล่ะ เฮ้ย ไม่นะ ลองเอาอีกตัวมาดิ ไม่โดนอีก นี่ตัวนี้ใกล้ๆมาแล้วนะครับอีกตัว เฮ้ย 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 นี่โดนนะครับ เรียบร้อย ตายไปแล้วอีกหนึ่ง ตัวอีกตัวหนึ่งก็มาแล้วนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม แต่ว่าสงสัยว่าทำไมมันไม่ติดวะ เดี๋ยวผมขันชนะกันแล้วกันนะฮะ การมันพัง หุยเกือบพังเนี่ย โอเคขันชนะขันชนะ เกือบพังเหมือนกันนะครับเนี่ยถ้าพังไปนี้เราแย่แล้วฮะเนี่ย โอเคเก็บตัวนี้ก่อนนะครับผม เอ้ยโดนกับดักซะเองปะโถ เฮ้ยไม่ได้ยิงไงบ้า เอาโดนด้วยเหรอ บ้านะ เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวครับผมถือว่า EP นี้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับผมโดยที่เราเนี่ย แบบ เฮ้ยลืมขันชนะพระโทเดี๋ยวกับดักพัง ขันไว้ขันไว้ เฮ้ยบ้านกูพังไอ้เหี้ยเอ้ย ขอร้องละ ขอร้องละ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปเคลียร์บ้านก่อนละครับ <laughs> ไม่งั้นบ้านกูพังแม่งหมดแน่นอนเลย เมื่อกี้กะว่าจะขันชนะนะครับผม โอเคขันไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวสร้างใหม่กำแพงตรงนี้พังไปแล้วนะครับ โอเคสร้างใหม่อีกรอบนึงแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากน้องๆนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่นะครับในการทำคลิปแบบนี้กันด้วยนะครับสำหรับ part นี้บ๊ายบายเดี๋ยวเราจะจับผึ้งกันแบบยาวๆนะครับ easy easy
チャチャチャヤリビタビリンラバリタンリンランレンランドワバラチャチャヤリビタビリンラバリタンリンランレンランドワバラチャチャ。